โดนเช็ค
สวัสดีครับ เอ่อ คุณคุณหน้าผมไหม เออ ปกติมันจะเป็นรายการแบบพอดแคสต์ไลฟ์พูดถึงอนิเมะหรือไม่ก็มังงะหรือเหตุการณ์ต่างๆในสื่อวงการ ทู ดี อะเนอะแต่คราวนี้มาแปลกเปิดกล้องพร้อมกับมี <laughs> ของแปลกๆ <laughs> จากบูธแปลกๆ <laughs> น่ากลัวใช่ไหมนี่เป็นรายการใหม่นะครับใน episode ที่หนึ่งกับรายการโดนเช็คโดยผมนะครับเปาเป็นผู้ดำเนินรายการครั้งนี้นะครับอาจจะมาคนเดียวหรืออาจจะมีเพื่อนมาด้วยไม่มีหรอกไม่มีใครมา raid ห้องผมหรอกครับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้กับการรีวิวมังงะคุณภาพดีที่นำเสนอโดยคัดสรรและการคัดสรรโดยเปาเฟอเป็นแฟนกันเมนนั่นเองครับเรื่องนี้เรื่องที่ผมมักหลายเลยจากสำนักพิมพ์โปรของผม First Page Pro กับหนังสือมังงะเรื่อง เทคนี้ที่ผมถ่ายเป็นเรื่องน่าอายที่เธอไม่คัดโดยคุณอุมาโกเมะราคุเระนั่นเองครับผมก็รู้ว่าถ้าพวกคุณดูอยู่และในสายหลักเนี่ยคุณจะเดินผ่านแต่บูธสยามอินเตอร์ บูล็อกวิบูลกิจจิจะสึกไคเซนไมฮีโร่ที่เพิ่งจบไปกับไอ้บูธนี้ที่อินดี้มีแต่ของดีไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกนะแต่ผมขอนำเสนอเรื่องนี้เลยกับเอ่อเรื่องเทคเนี้ยที่เข้ามาช่วงงานหนังสือ สองสาม ครั้งที่แล้วกับเล่มหนึ่งนี้และสร้างกระแสฮือฮามากในวงการหนังสือไว้ค่อยยังไงผมมาเล่าให้ฟังแต่เล่าสั้นๆว่านี่เป็นหนังสือมังงะที่น่าจะเป็นตัวแบกค่ายและคนเวียนมาซื้อทุกๆงานหนังสือของสำนักพิมพ์ First Page Pro นั่นเองครับสำนักพิมพ์ที่เลื่องชื่อลือชาในการ ลายเส้นของคุณภาพมีน้องผีมีคุณแม่มีแฟนตาซีอ๋อมีพุกาโร่มีมีฮาจิเมะฮาจิเมะจากอาชีพกระจอเออนั้นอะไรนะ First Page Pro สโลแกนคือเออ make your fantasy at First Page กันนี่เราขายแฟนตาซีครับแต่ว่าเออเป็น light service หรือว่าเออ rom-com ก็มีครับแต่เรื่องนี้จะเป็นเอ่อตัวแนวอะไรดีอะ comedy ก็ไม่ใช่ดราม่า romance erotic ละกันหน้าข้างหลังมันเขียนอย่างนี้ป่ะแนวเรื่อง adult เหมาะสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นนะครับก็ชวนคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ชายไปซื้อดีกว่านะครับถ้าซื้อตามร้านอื่นอาจจะโดนตรวจบัตรนะครับเอาละเนื้อหาล่างๆนี่คือทำไมผมถึงพูดยาวขนาดนี้ว่าผมชอบไม่ใช่หรอกกับเรื่องนี้ที่เนื้อหาจะเป็นเรื่องกับว่าตัวพระเอกเราชื่อชิราคาวะเป็นลูกชายของผู้กำกับชื่อดังที่ว่าเอออยู่ในวงการคนสนใจกันมากล้นพ่อของพระเอกก็เสียไปนานแหละแต่พระเอกที่เนื่องด้วยว่ามี skill การถ่ายทำหนังที่ได้รับมาจากคุณพ่อก็เลยแบบเออถ่ายทำหนังบ้างละกันแล้วเพื่อนๆก็รู้ว่าเฮ้ยนายนายเป็นลูกของผู้กำกับชื่อดังนี่เหรอก็เออเออใช่ใช่ใช่ก็เอ้ยมาช่วยถ่ายทำนี่ให้หน่อยดีเออถ่ายหนังงานโรงเรียนหนังสั้นเอาไปขึ้นจอฉายงานวัฒนธรรมอะไรเงี้ยแบบเออพระเอกอ่าอ่าได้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 ซอซี่จังเลยแบบแต่ไปมาคือแบบคัดโอ้แสดงยิ่งดีมากเลยเออโอ้สนุกจังเลยเย่โอ้บทประมาณ สามสี่แผ่น ก็คือเพื่อนๆที่ไปขอให้พระเอกทำเนี่ยไม่เป็นงานมัวบ้านงานก็ทำไงได้ไม่งานระดับเด็กม.ปลายกับพระเอกที่เออแม่งอยู่ในสายงานอยู่ใน production อะไรเงี้ยมีมี skill อ่ะซึ่งแบบ <sighs> พระเอกแบบพระเอกห่ออะไรแบบไม่ไหววะ ทำไงดีวะระหว่างทางคือเพิ่งนึกได้ว่า ทำไมมันไม่ใช่แนวที่ชอบถ่ายนะจะดันไปเห็นแบบอาจารย์ประจำชั้นกับอาจารย์วิชาสักวิชาหนึ่งเนี่ยกำลังเล่นชู้กันในห้องพักครูพระเอกก็ เลือดพวงกับโชคโชนสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายด้วยด้วยความฉุนที่ว่าผลงานกับเพื่อนแม่งกากไป <laughs> ผลงานของเราแม่งเจ๋งเลยไปเอาผลงานที่อาจารย์สองคนกันเล่นชู้กันใช้งานตรงนี้แม่งโอ้โหตกใจเลยอะไรกันวะแบบสุดท้ายพระเอกก็โดนพักการเรียนนะครับเอออันนี้เนื้อเนื้อหาที่เราเนี่ยคือไม่ได้ spoil แต่แบบมันเป็น intro เกริ่นเรื่องเฉยๆว่าอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพระเอกก็โดนพักการเรียนทำจิตอาสาห้องสมุดอะไรเงี้ยเออก็ดีห้องสมุดมีหนังให้ดูยี่ยี่ยี่วันปกติที่พระเอกโดนพักการเรียนอยู่กลับไปห้องสมุดไปห้องฉายหนังติ้งต่างอะไรอย่างงี้เอ้ยกุญแจไม่ได้ล็อกทำไมมันเปิดอยู่นะพระเอกก็เลยว่าเออแง้มเข้าไปเซียนเร็วคุณว่าแง้มประตูเฮ้ยนางเอกคนนี้นี่เองกำลังเล่นสนุกกับตัวเองอยู่ด้วยปากกาอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหพระเอกตกใจแจ้งอาจารย์ออกมาเดจาวูมาแม่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอ้ยจะแบบเป็นสบตากันเอ้ยสวยแล้วพระเอกวิ่งหนีเลยช่วยด้วยสวยโดนจับแน่แม่งไม่จบที่พักการเรียนแน่ๆแม่งโดนไล่ออกแน่ชัวร์เออทำไงดีทำไงดีได้เจอพระเอกวิ่งบุกต่อไปห้องน้ำชาย โดนเลดโดนเลดเธอเป็นคนที่ถ่ายไอ้นั่นใช่ไหมที่เล่นชู้กับอาจารย์ขึ้นงานโรงเรียนใช่ไหมเออเกิดใช่ฉันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองสนุกและมีความสุขเท่านี้เลยมาก่อนเลยนะฉะนั้นสนใจมาถ่ายหนังกับฉันไหมโดยใช้ฉันเป็นโมเดลไอ้หนังที่ว่าคือไม่ใช่หนังที่พวกเหล่าชายทุกคนดูนะมันอยู่ก้ำกึ่งอะหนังอินดี้หนังเล่นเสียวหนังอีโรติกพอประมาณอะไรอย่างงี้ พระเอกก็เลยได้ก็นะคนที่น่ารักขนาดนี้มาของที่จะได้ไงพระเอกคิดอย่างนั้นแล้วก็แบบกลายเป็นการจับพลัดจับผลูจับคู่กันระหว่างตัวเอกกับนางเอกที่แปลกๆนิดนึงก็ตามเนื้อหาหนังสือว่าเรื่องราวอันบิดเบี้ยวของหนุ่มสาวได้เปิดฉากขึ้นแล้วแม่งบิดเบี้ยวจริงเพราะฉะนั้นแบบบิดเบี้ยวไงไปลองอ่านดูแต่สิ่งที่เราได้ในเรื่องนี้นอกจากว่าจะหลากลายเส้นสวยๆของคุณโอมาโกเมะเนี่ยคือผมบอกเลยว่าในเรื่องของเนื้อหาความเป็นผู้ใหญ่เอ่อเรื่องในวงการถ่ายทำภาพยนตร์ production ทำยังไงมันก็จะมีการสอดแทรกเนื้อหาสาระสั้นๆที่เกี่ยวกับการถ่ายทำขึ้นมา หรือโลกแห่งการถ่ายทำวงการบันเทิงที่ไม่มีคนโดนแทงโดยเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันออกมาถึงเล่มแปดแล้วซึ่งจริงมีตัวละครสมทบที่หลายคนมักหลายเนี่ยอย่างอาจารย์มาเล่าเรื่องขำๆเนี่ยอ่ะเป็นรีคุยอย่างนี้นะที่ว่าทำไมเรื่องเนี้ยถึงจะเป็นเรื่องแบกค่าของสำนักพิมพ์ First Page Pro นี้ก็คือในช่วงที่เล่มหนึ่งออกมามันจะมีจังหวะหนึ่งอยู่ที่ว่าล็อตแรกหมดมันมันไม่หมดมันหมดจน shelf แต่ว่ามีคนรอเอามาเติมมาถัดไปวันนั้นผม ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าเออมันมี shelf อะที่พนักงานพาร์ทไทม์เขาเติมของอยู่อะเป็น shelf แบบประมาณว่าแบบ กำลังกำลังเติมกำลังเติมกำลังเติมจะมีคนอะเติมอีกคนเนี่ยไม่ไม่ทำนี้อยู่ ไม่รู้แบบอะไรวะคุณลูกค้าใจเย็นค่ะอย่าเบียดกันนะคะแป๊บนึงนะคะขอเติมสินค้าก่อนเอาละค่ะโอเคจะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวนับสามสองหนึ่งเชิญครับกูก็หยิบเล่ม นึกว่าของพิเศษหรืออะไรมันคือไอ้เล่มนี้ ที่เป็นเล่มหนึ่งมันมีอะไรพิเศษพิโสวะซึ่งพอผมไป ตามหน่อยๆก็ได้รู้ว่าอ๋อ First Page Pro อ่ะมันรู้ว่าคนแม่งชอบระบบสุ่ม First Page Pro ก็เลยทำ ไอ้นี่ออกมาสุ่มพิเศษรุ่นรอบโปสการ์ดหนึ่งใบเฉพาะพิมพ์ครั้งแรกเท่านั้น โคตรเก่งบอกเลยการคิดโปรโมชั่นครั้งเนี้ยซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็ดูปิดเบียดนะคนซื้อไปอ่านได้การ์ดแถมก็ดีนะแต่ประเด็นคือไม่มีการ์ด เอส อาร์ ว่ะมันก็เป็นการ์ดหน้าปกกับการ์ด character นี่แต่ทำไมแบบคนสนใจเยอะแยะกันก็เลยลองไปสุ่มว่าเฮ้ยจะได้ เอส อาร์ เขาไหมสิ่งที่ได้คือเฮ้ยไม่แย่ว่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นซีนในเรื่องที่เอ่อไปอ่านกันเอาเองแต่มันอารมณ์ประมาณนี้ซึ่งมันจะได้พร้อมกับลายเซ็นของอาจารย์คุณเอ่ออุมากุเมะที่ปั๊มทองมาด้วยซึ่งพิมพ์สุ่มๆพิมพ์ครั้งแรกผมเปิดเล่มแรกได้เลยดีใจดีใจโหแบบคง <laughs> แล้วคือพนักงานในบูธตอนนั้นคือโหเอเนจีบอกว่าเฮ้ยมีคนได้ เอส อาร์ กิ้ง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  หรือว่าคนดังใช่ไหมออกมาเออ ขอบคุณครับขอบคุณครับก็เลยซื้อแล้วก็ก็เดินกลับไปปกติเดินออกจากบูธไปประมาณเอ่อประมาณสี่ห้าสี่ห้าล็อกได้ในงานหนังสือครั้งนั้นเนี่ยขาดใจอยากได้ครบว่ะเดินกลับไปซื้ออีกสองเล่มเออซื้อหน่อยครับพนักงานก็จะอ้าวกลับมาซื้อแล้วก็เปิดให้เปิดให้แกะสักพักแปะเปิดมาเฮ้ยได้ลายอันนี้เว้ยสักพักนึงเปิดอีกเล่มไหนขอให้ไม่ได้ซ้ำถ้าได้ซ้ำขอ trade ไปเอามา เฮ้ยได้ เอส อาร์ อันนึงกิ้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 งโอ้ยพนักงานว่าหายแล้วพนักงานที่อยู่หลังสต็อกเดินว่าเฮ้ยมีคน เอส อาร์ สองใบเหรอขอแลกได้ไหมครับ ไม่รู้ว่าตอนนั้นรูปมันอยู่กับใครแต่ผมไม่ได้เอากล้องตัวเองถ่ายแต่มันเป็นโลเทียวว่าขอบคุณมากครับแล้วก็แลกว่าโอ้ได้ครบสามใบได้เล่มซ้ำอีกสามอีกสองเล่ม เอาไปแจกบ้างเอาไปอะไรบ้างแต่คือผมว่าก็คุ้มนะกับเอ่อการได้มาครบเนี่ยอย่าหาทำนะอ่ะใช่ผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้คือคนแม่งเหมากันซื้อเป็นสิบกว่าเล่ม แม่งเอาไปขายต่อ เล่มละร้อยห้าสิบแม่งเอาไปขายแค่โปสการ์ดไปละห้าร้อย บ้า <laughs> มันบ้าพวกขาย โอ้ยวงการนี้ปกติเข้าใจได้ครับซึ่งพอมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีแบบพวกเล่มสองตามมาเล่มสองนี่คือจะมีเป็น special set ที่แบบว่า <laughs> เขาเขารู้แล้วว่าสงสารนะสงสารคนซื้อซื้อทำไมสิบเล่มไม่ซื้อไปก็ซ้ำเลยก็เลยทำเซตพิเศษมาที่จะมีแถมเป็นพวกผ้าแขวนโปสการ์ดครบเหมือนเดิมหรือถ้าซื้อเล่มเดียวๆพิมพ์แรกก็จะสุ่มเหมือนเดิมครับอะไรอย่างนี้มันก็ระบบที่เป็นรากฐานให้ First Page เออชอบแอบยัดการ์ดแถมมาเรื่อยๆหลังๆไม่ค่อยสุ่มแล้วสุ่มผมก็ไม่ซื้อ <laughs> ซึ่งเอ่อมันก็จะมีแบบมีหลากหลายของแถมนะ acrylic page ที่มากับเล่มสาม acrylic page ที่มากับเล่มสี่ <laughs> มันยังไม่มีขาขาเหมือนกันจะเป็นอะคริลิกเล่มสี่เป็น standee อะคริลิกแล้วก็ พอเล่มหกเนี่ยโดนคงกำหนดนิดนึงที่ว่าเอ่อห้องสังกัดเขาเห็นว่าขายดีเกินไม่ให้ทำเซตพิเศษเอ้าโถน่าสงสารยังแต่พอเล่มเจ็ดเล่มแปดมาก็กลับมาทำแล้วหลอกให้กูเสียตังค์เนี่ยเออเซตพิเศษที่ว่าคือนอกจากเนี่ยมันก็จะมีโปสการ์ดอย่างนี้แหละที่ให้ครบสามใบแต่มันก็จะเป็นลายแตกต่างกันไปซึ่งเอ่อขออนุญาตไม่หยิบหยิบให้ดูนะครับเดี๋ยวช่องเป็นแฟนกันเมะบินผมรู้สึกผิดตายเลยแต่มันก็จะมีแบบมี clear card แถมให้ด้วยเป็นลายเออแต่ละเซตก็จะให้แบบแถมเล่มละสองใบอะไรอย่างงี้เออจะแบบเป็นสองลายนี้ประมาณนี้ไม่มีแล้วมากแล้วก็เออ อันนี้กูเช็คก่อนนะโอเคก็จะเป็นสองลายเอออารมณ์ประมาณนี้ที่แถมมาให้แล้วก็อ่ะอันนี้สองอันนี้ผมจำได้ อย่าไปยุ่ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มกับราคาของ First Page ที่ว่าทำเซตพิเศษมาก็จะเป็นเซต A เซต B เนาะเซต A ก็สามร้อยห้าสิบบ้างเซต B ก็อ่าห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยอะไรอย่างนี้ซึ่งผมบอกเลยคุ้ม ซึ่งของเล่มแปดนี่คือพีคหน่อย ไม่รู้ว่าหลังๆ First Page โดบยาอะไรโอ้โหมีแผ่นรองเมาส์ให้บอกเลยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มมาบอกเลย แต่ถึงจะบอกว่าในเรื่องของแถมหรือว่าในเรื่องของตำนานผมเล่าไปเมื่อกี้ในส่วนของเนื้อหาจริงๆอ่ะมันมีเนื้อหาที่ลุ่มลักเอ่อลุ่มลึกเข้มข้นกว่านั้นรักสามเศร้าแก่งแย่งชิงดีในวงการการสร้างผลงานอะไรต่างๆมากมายที่เนื้อหาส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้ใหญ่และความเป็นคนในตัวละครมันสูงมากถึงมันจะแปลกๆตัวละครก็แต่เออเดี๋ยวรู้กันอะไรอย่างงี้เออก็จะแบบเป็นเรื่องราวการถ่ายทำสั้นๆง่ายๆของเรื่องนี้ที่ทุกครั้งถ้าผมจะขายเรื่องนี้จริงๆก็ผมจะบอกเลยว่าของดีเฮียเฮียซื้อไปเถอะ <laughs> แต่ไม่ใช่หรอกแต่เหมือนที่บอกว่าแม้ว่าที่เล่มแรกมันขายดีมากมากของมากจนหมดเร็วมากเพราะโปสการ์ดใบนี้ก็จริงครับแต่ว่าผมบอกได้เต็มปากเลยว่าพอมันออกมาถึงเล่มแปดแล้วทุกๆครั้งที่จะมีหน้าใหม่มาตามหรือมาซื้อเรื่อยๆหรือยังไงก็ตามเป็นเพราะเนื้อหาของมันจริงครับที่ไม่ว่าจะออกมากี่เล่มคนก็จะตามและรอซื้อเสมอๆนั่นเองครับสำหรับเรื่องนี้เทคนี้ที่ผมถ่ายเป็นเรื่องน่าอายที่เธอไม่คัดนั่นเองครับและเอาเข้าจริงๆมันดีเดียวซีแถมนะผมเคยทำงานหนังสือเดาอยู่ เอาเรื่องเนี้ย ไปขึ้นเวทีประกวดแข่งสุดยอดนักขายงานหนังสือต้นปีที่แล้ว ไม่เดา ไม่เดาเลยแบบคนเลยไม่เอานิยายปกติไปไม่เอาเรื่องการ์ตูนโป๊มาขาย ไอ้ผมขายเนื้อหาไงเออก็ก็ได้ที่สองของวันด้วยนะถึงถึงจะไม่ได้ถึงจะไม่ได้เข้ารอบชิงก็เถอะแต่แต่โดยเนื้อหาแล้วคือมันดีมากขนาดที่ว่า ผมเอาเล่มที่ซ้ำเล่มหนึ่งไปให้กรรมการคนหนึ่งจากสำนักพิมพ์พูดได้ว่าชี้อ่ะชี้อ่ะเออสำนักพิมพ์ชี้อ่ะเออเขาบอกว่าผมเห็นขายมาหลายคนแล้วแต่ผมเห็นคุณขายแล้วผมอยากซื้อว่ะเฮ้ยผมก็เลยเอาเล่มนี้ไปให้เขาเลยเพราะว่าไม่ซ้ำไม่เยอะขอโทษครับขอโทษครับพี่พี่ชี้ เออหลักๆเขาบอกก็ประมาณนี้สำหรับคลิปแรกกับ episode แรกของเป็นแฟนกันเมะในรายการแยกย่อยอย่างโดนเช็คโดยผมเองนะครับผู้ดำเนินรายการอย่างเปาสำหรับงานเรื่องนี้นะครับทั้งว่าทุกเล่มราคาเล่มเท่ากันนะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับออกมาถึงเล่มแปดตอนนี้เล่มแปดเพิ่งออกล่าสุดในงานหนังสือครั้งที่ผ่านมาและแน่นอนครับที่สำนักพิมพ์สุดอัศจรรย์อย่าง First Page Pro Meet Your Fantasy at here at First Page Pro นั่นเองครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่ถ้าเป็นเล่มเก่าๆและซื้อหน้างานหนังสือเนี่ยจะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยหรือใครไม่สะดวกไปงานหนังสือหรืออยากลองซื้อมาชิมลางก่อนก็สามารถซื้อได้ที่เว็บของ first page pro dot com หรือถ้าใครแบบอ่ายุคสมัยไปไวเนอะไม่อยากจะเก็บนี่แล้วก็เข้าอีบุ๊กเลย เม็บและ Bookwalker มีแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับโดนเช็คโดนกูเช็คแน่เออใครไม่ซื้อโดนเช็คใครซื้อแล้วไปเช็คด้วยว่าดองอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ